สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมน้าโรจน์นะครับ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ เจ็ดสิบห้า ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ วันนี้นะเห็นนั่งอยู่ที่โต๊ะ ตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่าจะต้อง มีอะไรที่จะมาทำให้นะนะ เสียตังค์กันอีกแล้วนะ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา นำเสนออุปกรณ์เครื่องช่วยนะครับ ในการ ตกปลานะฮะให้ชีวิตการตกปลาของเราดีดีขึ้นนะฮะให้สะดวกสบายง่ายขึ้นนะครับ ด้วย สัญญาณเสียงครับ สัญญาณเสียงอุปกรณ์ตกปลาหน้าดินนะฮะ อ่าบางคนเนี่ย นะตกปลาก็ วางคันเบ็ดเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้องนั่งเพ่งมองกันซะจน นะฮะตาแทบจะไหลมารวมกันอยู่แล้วนะฮะ บางคนก็เอาทิชชู่นะไปแตะน้ำแล้วก็มาห้อยไว้ที่สายเอ็น นะครับ ซึ่งมันก็ อ่าลำบากนะฮะ นี่เลยวันนี้นะครับ เรามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับทำให้ท่าน ตกปลานะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงนะครับ เวลา ปลากินเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ ลุกขึ้นมาจับคันวัดเซตฮุกให้ทัน นะครับ ได้ทันท่วงทีนะครับ ก็คือสัญญาณเสียงเวลาปลากินนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ กระดิ่งครับ อันนี้ก็ช่วยได้นะพี่ช่วยได้แต่มันเป็นมุกครับเป็นมุกนะฮะกระดิ่งกระดิ่งปกติเราใช้กระดิ่งกันอยู่นี้ใช่ไหม อ่ามันไม่เท่นะมันไม่เท่นะกระดิ่งนี้เราก็ขายอยู่ประมาณสิบบาทสิบห้าบาทนะฮะที่ร้านก็มีนะ ให้คู่ไปเลยนะกระแทกกันให้มันไปเลยสามมือแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ นี่ครับวันนี้เรามีเจ้าตัวนี้ครับ อ่าเมื่อก่อนเนี้ยเราต้องใช้แบบเวอร์วังอลังการมาก มีทั้งตุ้มถ่วงน้ำหนักนะฮะ บางแท่นที่ไปวางแล้วก็กล่องสัญญาณเสียงอีกนะฮะ กว่าปลาจะกินปุ๊บแล้วก็ ทิ้ง balance ไม่ดี เสียงก็ไม่ดังอืมใช้งานยากแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูง นะครับตอนนี้เรามีนี่เลย นะฮะ สัญญาณเสียงเวลาปลากินตัวเนี้ย เล็กกระทัดรัดพกง่ายไม่เปลืองที่ในกล่องอุปกรณ์ตกปลาของท่านนะครับแล้วก็เวลาหนีบกับคันเบ็ดเนี่ยคันเบ็ดไม่เป็นรอยด้วยเพราะเขามียางให้ เห็นไหมฮะ เราก็หนีบไว้เจ้าตัวนี้กับคันเบ็ดไว้เลยตัวนี้หมุนได้นะครับ สังเกตดูจะมีตัวเล็กๆตัวนี้นะฮะห่วงตัวเล็กๆตัวนี้เอาไว้ ร้อยสายเอ็นเข้าไปนะครับอย่างสมมุติว่า เรามีคันเบ็ดอยู่หนึ่งคันใช่ไหมอ่าตัวนี้มา ยิ้มเป็นตัวอย่างหน่อยนะ อืมเราก็หนีบไว้อย่างนี้เลยครับนี่นะฮะ แมบนะ ง่ายๆเลยแบบนี้นะฮะ เออแล้วสายแทนที่มันจะพาดลงมานู่นเลยก็ เราก็ดึงมันลงมาเกี่ยวอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะไอ้ตัวนี้มันก็จะตึงอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้า เวลาปลาดึงนะครับตัวนี้มันก็จะ พุ่งออกไป อ่า สวยละที่หายใครใส่หูฟังอยู่ป่าวะเนี่ย เสียงดังมากนะนี่ตรงนี้เขามีสวิตช์ปิดเปิดปิดก็ไม่ดังเปิดก็ดังมีฐานให้ด้วยนะฮะมีฐานให้ด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะ อ่า มีเสียงแล้วก็มีไฟด้วย นี่ไฟเขียวสัญญาณไฟเขียวบอกเตือนออกตัวได้แล้วนะ นะครับ ได้ยินกันทั้งตำบลเลยนะครับ นะครับใช้งานง่ายนะครับฝากเอาไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรเอาไปอำนวยความสะดวกสบายในการตกปลาของท่านแล้วกันให้มีความสุขมากขึ้นบางคนนะฮะที่จะต้องใช้หลายๆตัวเพราะว่าเรียงคันเบ็ดไว้เยอะเลยนะฮะตีไปต้องเป็นสิบคัน นะครับ เราตัวนี้ช่วยได้นะฮะ เพราะราคามันถูกด้วยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อกันชุดละเจ็ดแปดร้อยชุดละเป็นพันแบบสมัยก่อนแล้วนะครับนะฮะเจ้าตัวนี้ครับแปดสิบห้าบาทเองนะฮะ ท่านมีคันเบ็ดวางทั้งหมดสิบคันก็เพิ่งจะเสียค่าสัญญาณแค่สิบตัวเองแปดร้อยกว่าบาท นะครับใครใช้ตัวเดียวก็ซื้อตัวเดียวไปนะใครซื้อไปเผื่อเพื่อนก็ซื้อไปได้ นะครับ เห็นไหมนะฮะทันสมัยมากดีกับเจ้าตัวนี้ด้วยแต่เจ้าตัวนี้ก็มีขายนะเออนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะฝากเอาไว้นะครับสั้นๆนะกับอุปกรณ์ตกปลาหน้าดินหนึ่งชิ้นที่จะมาอำนวยความสะดวกให้เรา นะครับเจ้าสัญญาณเสียงตัวนี้แหละฮะไปเป็นแพ็กเกจกล่องแบบนี้นะฮะ นะครับช่วงนี้จะเป็นสีเหลืองก็ส่วนใหญ่นะปกติก็จะมีสีเหลืองสีฟ้าสีดำ นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกสต็อกนี้จะมาสีเหลืองเยอะหน่อยฝากไว้ครับสัญญาณเสียง แปดสิบห้าบาทส่งทั่วประเทศนะค่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็ห้าสิบบาท นะครับสั่งซื้อก็ inbox เลยหรือว่าแต่ท่านที่ดูใน YouTube อยู่ก็นี่เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ขึ้น เอาไว้ให้แล้วช่องทางการติดต่อนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อ้าวที่ไหนแล้วพังแล้วมั้ง มา เจ๋งปะล่ะอืมอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ดีๆหรือพาไปตกปลา ทั่วประเทศที่ไหนคือนะครับกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ร้านอยู่ที่ประชาอุทิศเจ็ดสิบห้าทุ่งครุกรุงเทพนะครับ น่าจะมีสินค้าให้เลือกมากกว่าหมื่นรายการนะครับพื้นที่โชว์สินค้าก็ ประมาณห้าร้อยตารางเมตรมีที่จอดรถสะดวกสบายด้านหน้ามาไม่ถูกกด Google Map นำทางมาได้เลย ดูคลิปรีวิวอุปกรณ์ย้อนหลังรอกคันสายเหยื่ออุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าหนังผม ย้อนกันไปดูเลยครับมีอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย วิดีโอนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ ทิ่มตาทุกคลิปเลย
Wow.